ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติก โอบกอดทั้งหมด ภารกิจอันเป็นกุศลของสหพันธ์รัฐกาแล็กติก นานมาแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าเราที่เรียกเราว่าพระเจ้า กำลังทอผ้าที่ซับซ้อนของการสร้างสรรค์บนโลกของเรา พวกเขาฉลาดอย่างเหลือเชื่อ ปลูกฝังความฉลาดในทุกสิ่งมีชีวิต แม้ในโมเลกุลที่เล็กที่สุดของนิ้วมือของเรา ทุกอย่างต้องเชื่อมโยงกันเหมือนซิมโฟนีที่ประสานกัน ซึ่งแต่ละส่วนมีบทบาทเพื่อประโยชน์ร่วมกัน แต่ในวันนี้เราในฐานะมนุษย์ได้ตกอยู่ในความผิดพลาดในการแยกกัน เรามองกันและกันเป็นบุคคล ตัดการเชื่อมต่อจากเครือข่ายพลังงานที่กว้างใหญ่ ต้องการร่วมงานกับเรา ความเชื่อนี้ทำให้วิสัยทัศน์ของเราเสื่อมเสีย ทำให้เราไม่ยอมรับความสมบูรณ์ที่แท้จริงของการดำรงอยู่ อย่างไรก็ตาม ด้วยเจตนาที่ดี สหพันธ์กาแล็กติกพยายามที่จะเปิดเผยความลึกลับของการทดลองโบราณบนโลก ในเวลาแห่งความสับสนวุ่นวายและการกดขี่ พวกเขาส่งกลุ่มผู้ใจบุญจากบ้านไกลของพวกเขาไปยังส่วนต่างๆของโลกของเรา การกระทำของพวกเขามีความละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง แบ่งปันเศษส่วนของพลังงานจักรวาลของพวกเขากับกลุ่มเล็กๆของสติ ในความพยายามที่จะเตือนเราถึงการเชื่อมต่อที่เราได้ลืมมานาน มันเป็นการกระทำแห่งความหวัง เพราะพวกเขารู้ว่าภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง และการกดขี่ที่โลกของเราต้องเผชิญ ท่าทางแบบของพวกเขาทำหน้าที่เป็นสัญญาณนำทางเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และการเผชิญหน้ากับจักรวาล ตอนนี้เมื่อเราตื่นขึ้นมาสู่ความเชื่อมโยงของเรา เราต้องย้ายออกไปไกลกว่าการแยกจากกัน พลังงานที่ทำให้เรามีชีวิต เรียกเราให้ร่วมซิมโฟนีที่ยิ่งใหญ่ของการสร้างสรรค์ ได้เวลาฟังเสียงเรียกของจักรวาล โอบกอดความสามัคคีและความร่วมมือ เส้นทางข้างหน้าอาจเป็นสิ่งที่ท้าทาย เมื่อเราเข้าสู่อาณาจักรที่ไม่ถูกกำหนด และสำรวจส่วนลึกของจิตวิญญาณของเรา เราจะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์ของการดำรงอยู่ เปิดเผยความจริงของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ ซ่อนไว้นานเกินไป การเดินทางของเราไม่ได้เกี่ยวกับการโดดเดี่ยว แต่เป็นการแสวงบุญสู่ความสามัคคี และการค้นพบตนเอง สหพันธ์กาแล็กติกอยู่ที่นั่น เพื่อแนะนำเราในการแสวงหาความตรัสรู้นี้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากบนโลกนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งต่างๆ นั้นเป็นเรื่องยาก แต่ในความสับสนนี้มีความเป็นไปได้สำหรับเรา เราแต่ละคนถูกเรียกให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ หลายคนได้รับสายนี้ แต่น้อยคนนักที่จะกล้า ที่จะก้าวเข้าไปในสิ่งที่ไม่รู้จัก และยืนหยัดในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ แม้ว่าคนอื่นจะไม่สนับสนุนก็ตาม สหพันธ์กาแล็กติกเห็นสิ่งที่เรากำลังทำ และภูมิใจในตัวเรา พวกเขาเคารพทางเลือกของเราในการสำรวจสิ่งใหม่ๆ และเข้าใจสิ่งต่างๆ ของตัวเราที่เราไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาชอบที่เราเต็มใจ ที่จะลองความเป็นไปได้ใหม่ๆ และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะส่องแสงในแบบของเรา เผยแผ่พลังงานบวกให้กับผู้อื่น ขณะที่เราปล่อยให้แสงสว่างเข้าสู่ตัวเองและโลก สหพันธ์กาแล็กติกรู้วิธีที่จะสนุกด้วย พวกเขาใช้ความขี้เล่น เพื่อช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรที่อาจดึงเราไว้ พวกเขาต้องการให้เราปล่อยวางความสงสัยและความกลัว และก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีภาระจากอดีต ในการเต้นรำจักรวาลนี้ เราคือดารา เราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเรา เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง เราก็เรียนรู้วิธีที่เราเข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นของจักรวาล จักรวาลสนับสนุนเรา และมีพลังที่เป็นมิตร คอยให้กำลังใจเรา เราแต่ละคนมีบทบาทพิเศษในการเล่น วัตถุประสงค์ที่เชื่อมโยงเราสู่โลกที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ที่ใหญ่ขึ้น เมื่อเราสำรวจตัวเอง เราจะกลายเป็นแหล่งที่มาของแสงสว่างสำหรับผู้อื่น แบ่งปันความหวัง สติปัญญา และความรัก ความท้าทายจะมาถึง แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และเชื่อมโยงกับทุกสิ่งรอบตัวมากขึ้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่การเดินทางที่ไม่รู้จักนี้ ขอให้จำไว้ว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว จักรวาลสนับสนุนเรา และเป็นส่วนหนึ่งของการเต้นรำจักรวาลที่ใหญ่ขึ้น เรามายอมรับการเชื่อมต่อจักรวาลนี้ และเริ่มเดินทาง ที่จะนำเราไปสู่อนาคตที่สดใสและสามัคคีกันมากขึ้น เรายอมรับคำเชิญของจักรวาลนี้ด้วยหัวใจที่มีความสุข รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว สหพันธ์กาแล็กติกอยู่กับเรา นำทางเราผ่านสิ่งที่ไม่รู้จัก ด้วยความสุขและความมุ่งมั่น เราจึงก้าวไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แสงสว่าง ส่วนรวมของเราจะส่องสว่าง ขจัดความมืดออกไปจากโลกของเรา เราลุกขึ้นและเปลี่ยนแปลงร่วมกัน สร้างความแตกต่างในโลกในตอนนี้ ดังนั้นให้เราปลดปล่อยโซ่ของการแยก และเข้าสู่จังหวะของจักรวาล เราไม่ใช่แค่ผู้ชม แต่เป็นผู้เข้าร่วมที่กระตือรือร้นในการเต้นรำจักรวาลแห่งชีวิตนี้ เมื่อเราจัดความถี่ของเราเข้ากับการออกแบบที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล เราจะสร้างเส้นทางที่สว่างขึ้นสำหรับตัวเรา และทั้งหมดของการสร้างสรรค์ การเดินทางสู่ความเป็นหนึ่งเดียวเริ่มขึ้น เริ่มต้นขึ้นแล้วตอนนี้ เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก